สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเช้านี้ มาพบมาพ้อกันแล้วพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้า ของวันพุธที่สิบเอ็ดครับ เดือนกันยายน เวลาอยู่นี่ก็หกโมงครับ ขี้ฝ้าก็เต็มครับ เป็นสิวาดใดสิวาดหนึ่งนี่แหละพี่น้อง ฝนก็รินแหน่ ครับสำหรับเช้านี้ หกโมงเช้าครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศฟังเสียงนก เสียงจิหล่อเสียงเขียด ขี้ฟ้าหลายพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็ริน แซมแซะแซมแซะแซมแซะ สิตกก็บ่ตก อากาศดีพี่น้อง พาย่างเล่นเลาะทุ่งแต่เช้า ออกกำลังกายไปนำ มาแต่เก็บเห็ดว่าหั้นก็บ่ได้ดอก ว่าบ่ได้ก็ได้ปิ้งป่นหนึ่งนะครับเห็ดไข่ เลยพามาเบิ่งบรรยากาศนำท้องทุ่งท้องนาท้องไร่ท้องนาครับ บ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับ อยู่นี่ฟ้าครึ้ม ฝนรินแสะๆแสะๆแหน่ๆครับ บ่เป็นน้ำเป็นตอนโลดฝนตก บ่าวบรรลุพาเบิ่งบรรยากาศนำทุ่ง ตอนเช้าครับ ของวันพุธที่สิบเอ็ดครับ เวลาอยู่นี่ก็หกโมง พามาเล่นนำท่งแต่เช้า มื้อนี้สิเห็นตะเว็นซ้ำบ่พี่น้องคันที่ฟ้าหลายปานนี้ เพิ่นว่าพายุเข้าอยู่เข้าหม้องใด แต่ว่าน้ำท่วมภาคเหนือก็ว่าน้ำป่า บ่แม่นน้ำฝนบ่พี่น้อง มันแม่นน้ำป่าคือว่านั่นล่ะอย่าเข้าไปในป่าเด้อน้ำสิท่วม เพิ่นว่าจั่งซั้น บรรยากาศตอนเช้าครับ เสียงเขียดเสียงจิหล่อ สมัยดำนาแต่กี้หมุนหลายคัก สถานการณ์แบบนี้ มื้อเช้านี่ก็ออกมาหาเก็บเห็ดครับ พาไปเบิ่งในกะตา เห็ด ออกมาตีสี่ครับ กลับออกมาจากป่าเห็ดก็เลยมา พาเล่นย่างเล่นท่ง นี่ครับ เห็ดได้ ก็เลยป่นหนึ่งนี่แหละครับ อากาศเช้านี้ฟ้าครึ้มครับ ฝนรินปรอยๆแหน่ อย่าว่ารินเถาะ หกหกพี่น้อง ไผอาน้ออาสามาตัดหญ้าให้ ดอกสโนพี่น้อง อากาศบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ ตรงกับวันพุธที่ สิบเอ็ดครับ เดือนกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อากาศดีมื้อนี้ เวลาอยู่นี่ก็หกโมงเช้าครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับบ่าวบรรลุตากแดด ช่อง YouTube ก็มีครับ ฝากแหน่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ